ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโอเคผม
ครับ
happy แต่ยังไม่ successful ตัวผมเป็นคนชอบซีรีส์4แต่จะไป M4 เลยมันก็ใช้เงิน เกินไปนิดนึง
เข้าใจ
ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สนุกกับทีมมากกว่ามีทุกคนช่วยเหลือหมด
ครับ
2 เดือนกลายเป็นรถ GT4 Concept เดือ
มันมีความรู้สึกหรือมันมีความแตกต่างยังไงหรือมีความตื่นเต้นยังไงกับการก้าวกระโดดจากรถขับหน้ามาเป็นรถขับหลังบ้างครับพี่ชาย
ลงไปครั้งแรกนี่คือย่องเลยครับขับไม่เกิน120เลยครับ
<laughs> สำหรับ Drivers Talk ใน EP นี้นะครับเรามาอยู่กันที่พุทธมณฑลสาย 5 นะครับร้านร่มไม้ริมนานะครับวันนี้นะฮะเราจะมาพบกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นทั้งเชฟด้วยเป็นทั้งนักแข่งด้วยในรายการ PTRS ของเราในซีซั่นปี 2024 นี้สำหรับรุ่นสยาม GT ครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ชายร่มไม้ริมนาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่ชายกันถึงความเป็นมาในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเชฟชายนะครับผมฉายาในวงการของผมนะครับเป็นเจ้าของทีมร่มไม้ริมนามอเตอร์สปอร์ตครับผม
พี่ชายเข้ามาในวงการรถแข่ง circuit ได้ยังไงครับพี่ชาย
เริ่มจากความชอบตั้งแต่เด็กๆเนาะคนเราเด็กผู้ชายทุกคนมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ขับรถก็เริ่มมาจากหลังถนน <laughs> ครับมันเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ หลังถนนอีกแล้ว <laughs> ใช่
เกิดอุบัติเหตุใหญ่ไม่มีใครประสบปัญหาอะไรนะครับคือในพื้นที่ปิดนั่นแหละก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยก็เลยมาเจอกับพี่ตุ๋ยมิตซูสปอร์ตอาจารย์ตุ๋ยบอกว่าเฮ้ยมาสนามแข่งปลอดภัยกว่านะมาลองดูอะไรอย่างนี้ก็เลยได้เป็นลูกศิษย์รุ่นที่10ของแกได้ทำรถแข่งขึ้นมากับพี่ตุ๋ยครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ลงแข่งในรายการเล็กๆก่อนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตอนนั้นโอ้โหขับไม่มีความสามารถอะไรเลยครับอยู่ท้ายแถวไม่เคยมีภาพไม่เคยอะไรเลย
ครับ ครับ
มีโอกาสได้ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่าตอนนั้นจนถึงตอนนี้6ปีแล้วครับก็ผ่านมาหลายรายการหลายรุ่น
ครับ ครับ
ครับจนตอนนี้ก็มาลงรุ่นใหญ่สุดในชีวิตละตอนแรกเราขับ City เนาะตอนนี้ยังแข่งในรายการ Thailand Super Series ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโอเคผม
ครับ
happy แต่ยังไม่ successful คุยกับเพื่อนๆทางทีมอู่โจเซอร์วิสทาง DTN Warehouse เขาบอกว่าเฮ้ยเราทำหัวตัด
ครับ ครับ
BM อยู่ทำไมเราไม่ทำ
ครับ
BM สักคันหนึ่งล่ะก็เลยมาหา body กันว่าชอบ body ไหนแต่ตัวผมเป็นคนชอบซีรีส์4แต่จะไป M4 เลยมันก็ใช้เงิน เกินไปนิดนึง
เข้าใจ
ก็เลยมองว่าเอารถบ้านเราดีกว่าก็เลยไปซื้อโครงซีรีส์4มาครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ต่อไปละ
ครับ
เอาเครื่องรถบ้าน
อืม
มาใส่รถแข่งในเมื่อเราลองในรถแข่งแล้วมันมีความแรงทำไมเราถึงไม่ยอมเอามาทำในรถแข่งล่ะ
อืม ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการใช้เป็นหัวตัดของ E93
ครับ
335 เกียร์ DCT ทั้งเครื่องทั้งสายไฟมาใส่ใน body เปล่าของซีรีส์4คือยกจากหัวตัดสภาพไหนสภาพนั้นยกขึ้นไม่มี overhaul ไม่มีอะไรเลยครับสนามแรกที่ไปครับก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สนุกกับทีมมากกว่ามีทุกคนช่วยเหลือหมดโชคดีตรงที่ว่าเรามีพื้นฐานนะครับมันก็เลยใช้เวลาไม่เยอะมาก
อืม ครับ ครับ ครับพี่ชาย เข้าใจครับ
เสร็จแล้วก็ส่งไปทำ part ที่พี่อัดออกมาเป็นทรงที่เราต้องการระดับหนึ่ง
อืม
spot ตัวถังทำ roll bar ที่พี่เอกเมจิกอีก
ครับ
2 เดือนกลายเป็นรถ GT4 Concept ดีกว่า
เวลาเรามองทรงรถอะมันดูมี อารมณ์ของความเป็น GT car มากกว่าคำว่า GT4 ด้วยซ้ำกึ่งกึ่ง DTM นะมันเป็นรถอารมณ์แบบรถสร้างจริงๆอะ
ใช่ใช่ มันออกดิบๆนิด
ซึ่งเราไม่ได้เห็นรถแบบนี้มันนานมากแล้วในบ้านเราถูกไหมครับแล้วซุปรู้สึกว่าแบบตั้งแต่ซุปเห็นรถพี่ชายรู้สึกว่าเฮ้ย
ๆใช่ครับใช่ครับ
น่าขับมากอะ
<laughs> ขอบคุณครับ
มันมีความที่แบบมันรู้สึกว่าแบบนี่มันคือเหมือนแม่งยิ่งกว่า M4 อีกอะ
แต่หลักๆนะครับของ BM เนี่ยปัญหาของมันคือเรื่องน้ำหนัก
ครับ
และความร้อน race ที่2เนี่ยเราต้องการจะพิสูจน์ว่ารถมันไปศักยภาพเต็มที่ได้เท่าไหร่
ครับ ครับ
เราเปิด max หมดเลย3รอบแรกครับไล่ทันอยู่กลุ่มข้างหน้าไม่หนีไม่โดนทิ้งไม่อะไรเลย
อ่ะครับพี่ชาย
พอรอบที่4ความร้อนขึ้นไป145 ด้วยความที่เราใช้กล่อง
อืม
standard ครับ
อืม
กล่องมันสั่งให้ตัด
อืม
แล้วมันใช้น้ำมันวนเพื่อรักษาเครื่องจาก 400จาก550ม้าเนี่ยครับมันลงมาเหลือประมาณ280ซึ่งมันทำให้ผมวิ่งจนจบได้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันไม่พังนะ
อ๋อ ครับ อืม
แสดงว่าถ้าเกิดคุณมีเครื่องตัวเดียว
ครับ
คุณทำยังไงก็ได้ให้ความร้อนมันหายคุณวิ่งจนจบคุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มคุณไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องใหม่
อืม อืมขั้นตอนในการที่เราไป R&D แบบเนี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ในทุกๆขั้นตอนมันคือมันไม่ได้เหมือนกับเวลาเราซื้ออันใดอันหนึ่งที่มัน complete มาแล้วอันนี้มันมีความภูมิใจมันมีอะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปในนั้นแล้ววันหนึ่งถ้ามัน
ใช่
complete ได้เนี่ยมันจะเป็นความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่ของพี่ชายแต่มันอาจจะเป็นของเพื่อนๆร่วมวงการมอเตอร์สปอร์ต
โหแน่นอนครับทุกคนตอนนี้กำลังแบบตื่นเต้นมากถ้ามันวิ่งจบนี่คือแบบเฮ้ยทำได้พวกเราทำได้แล้วอะไรเงี้ย
ถูกไหมฮะ ใช่ เมื่อประมาณ6ปีที่แล้ว
ครับ
มีโอกาสได้ขับหลากหลายรายการและตะกี้ที่พี่ชายบอกว่าพี่ชายขับ City แล้ววันหนึ่งอยู่ในรุ่น City แล้วกระโดดมาขับรถ BM ในรุ่นของสยาม GT ที่มีแรงม้า 500 มันมีความรู้สึกหรือมันมีความแตกต่างยังไงหรือมีความตื่นเต้นยังไงกับการก้าวกระโดดจากรถขับหน้ามาเป็นรถขับหลังบ้างครับพี่ชาย
ลงไปครั้งแรกนี่คือย่องเลยครับขับไม่เกิน120เลยครับ
<laughs> กลายเป็นขับเรียบร้อยกว่าตอนขับ
ครับ ขับเรียบร้อยมากแต่พอโดนพุชเข้าว่า
City อีก ครับ
เฮ้ยถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้ถึง limit ของรถ
ครับพี่ชาย
และอย่างนึงเราอยู่ในสนามแล้ว
ครับ
มันปลอดภัยกว่า
ครับ
เราแค่ระวังรถเพื่อนร่วมการแข่งขัน
ครับพี่ชาย
พอจังหวะที่โล่งเรากดแต่ผมกดเต็มเลยความ top speed มันขึ้นไป248ใน T3 ครับแล้วเบรกครั้งแรกนี่คือใช่ครับขับหน้ากับหลังไม่เหมือนกันเลยครับ
อืม ไม่เหมือนกัน
เบรกปุ๊บเบรก transfer ปุ๊บน้ำหนักกดหน้าจริงแต่ตูดไปอย่างนี้เลยครับเราไม่มีเต้นด้วย
<laughs> อืม
ก็เลยต้องมาเปลี่ยนวิธีการขับใหม่แล้วก็พี่ใหม่ก็สอนว่าเราต้องใช้เบรกให้มากขึ้นนะ
ครับ ครับ
ค่อยๆเบรกเข้าไปในโค้งเลยครับแล้วค่อยเลี้ยวค่อยๆ
อืม
linear คันเร่งค่อยๆเติมออกไปเรื่อยๆใช่ครับก็กลายเป็นว่า
เทรลเข้าไปเลย ค่อยๆเติม
มันก็ทำได้นี่หว่า
อืม
แต่กว่าจะได้ครับวันหนึ่งที่เสียไปครับวันซ้อมวันเดียวเลยครับทั้งวันก็ได้เทคนิคจาก
อืม
pro driver มาสอนเรา
ครับ
ก็ดีกว่าที่เราจะมานั่งเรียนรู้ด้วยตัวเอง
คำว่าเชฟชายที่บอกว่าเป็นชื่อในวงการเนี่ยมันมาได้ยังไง
ผมจบ
อืม
ดุสิตธานีครับผมวิทยาลัยดุสิตธานีสาขาเริงกระดังเบอร์ครับผมเป็นเชฟครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราบริหารร้านอาหารเป็นหลัก
ครับ ครับ
อาหารเนี่ยเราทำน้อยลงแต่ว่าเราก็ยังดูเรื่องของอาหารของทางร้านอยู่ทีนี้พอเพื่อนๆเรียกชายเฉยๆมันดูแบบเอ้ยชายไหน
อืม อ๋อครับ ชายอา
ก็เลยใส่คำว่าเฮ้ยมึงเป็นเชฟนี่งั้นเรียกเชฟแล้วกันก็เลยกลายเป็นคำพูดติดปากซึ่งทุกคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วเป็นเชฟจริงหรือเปล่าผมก็เคยทำกับข้าวไปทำหลัง
อืม อา
pit กันบ่อยๆครับ
พี่ชายแล้วอย่างร้านอาหารในเครือของพี่ชายเนี่ยนอกจากร้านนี้ชื่อร่มไม้ริมนาแล้วเนี่ยยังมี
ครับ
อีกกี่ร้านและมีร้านที่ไหนบ้างครับพี่ชาย
ครับเรามี 5 สาขาครับก็จะมีแพท่าจีนตลาดน้ำวัดดอนหวายครับแล้วก็จะเป็นร้านเคียงเดือนครับอยู่สาย 5 เหมือนกันร่มไม้บ้านสวนครับอยู่ที่วัดไร่ขิงสวนสัมภารร้านร่มไม้ริมนาลาดหลุมแก้วครับแล้วก็มีร้านนี้ครับร่มไม้ริมนาพุทธมณฑลสาย 5 นะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยครับห้องจัดเลี้ยงใหม่ว่าจะมีเอาเป็น night fun แบบ F1 อะไรพวกนี้ครับเรากะทำเป็นบาร์แล้วก็
อ๋อครับ โหดีเลย
คือพื้นที่แถวเนี้ยมันมีคนดูเยอะ
ครับพี่ชาย
แต่ว่าเขาไม่รู้จะดูที่ไหน
ครับพี่ชายครับ
เราก็ตัดสินใจว่าเราซื้อลิขสิทธิ์อยู่แล้วเราก็เลยเอ๊ะทำไมเราไม่เปิดก็เลยว่าอยากอาจจะทำครับตอนนี้กำลังมีแผนที่จะทำอยู่ระหว่างวันนี้จอกำลัง
อืม อ๋อ พี่ชาย
on ขึ้นมาใหม่ครับกำลังทำระบบใหม่ก็คือจะเป็นทั้งถ่ายอาหาร
ครับ
ถ่ายเกี่ยวกับรถแข่งด้วยอาจจะมีถ่ายของทุกรายการเลยครับแบบเอามาตัดคลิปเดี๋ยวต้องขออนุญาตทางรายการไว้ก่อนนะอาจจะมีการเอามาใช้ในการสื่อโฆษณานะครับ
อืม โอ้โห ยินดีครับยินดีครับยินดีครับพี่ชายก็ไหนๆก็มาถึงร้านของพี่ชายแล้วอยากให้พี่ชายพาเดินชมบรรยากาศร้านหน่อยได้ไหมครับว่า
ได้ครับ
มีเห็นผมเห็นมีคาเฟ่ข้างหน้าด้วยแล้วเดี๋ยวเราเดินชมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราเดินออกไปดูรถคันจริงที่พี่ชายสไลด์มาให้ในวันนี้เลยที่จอดอยู่ทางหน้าร้านต่อเลยนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
ได้ครับไปพี่ชาย
ไป
พี่ชายอันนี้คือเป็นเวทีกลางเหรอพี่ชายของที่นี่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเวทีดนตรีสดครับ
อ๋อมีดนตรีสดด้วย
มีดนตรีสดด้วยมี2วงด้านนู้นเป็นโซนริมนาริมทุ่งนาอีกอันหนึ่ง
อ๋อ เออ ริมนาจริงๆอันเนี้ยติดนาเลย
ใช่ครับอันนี้คือริมนาหมดเลย
ร้านอาหารจะหาแบบนี้แถวแถวกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพได้นี่แทบไม่มีเลยนะ
ใช่ครับรับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับราคาอาหารถูก
อืม
คุ้มค่าที่มาแน่นอนและรสชาติผมมั่นใจว่า ผมไม่เป็นหนึ่งรองใครครับ <laughs> ก็ต้องลองมาชิมดูครับเรามีอาหารดังๆเยอะครับผม
เป็นเชฟเองอยู่แล้วนะครับ ร้านอาหารที่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่โต๊ะพี่
ตอนนี้250โต๊ะครับ
มีห้องจัดเลี้ยงไหมครับที่นี่แบบห้องเลี้ยง
ตอนนี้มีห้องจัดเลี้ยงใหญ่ครับเป็นจำนวนตั้งแต่50ท่านจนถึง120ท่านครับ
อ๋อ50 ถึง 120ท่านก็คือใครจะจัดเลี้ยงก็มาได้ที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
signature ของที่นี่คืออะไรครับ
นี่เลยครับ
ไหน
เป็ดพะโล้ครับแล้วก็กบทอดน้ำปลาครับนี่เป็นเป็ดย่างเป็ดพะโล้ครับอันนี้เราทำมา 20 ปีละ
อ๋อ 20 ปีแล้ว
ใช่ตัวนี้20ปีแล้วครับแล้วเราก็จะมีนี่ครับคาเฟ่ของเรา
อ๋อ คาเฟ่ทำเบเกอรี่เองด้วยป่ะครับพี่ชายหรือว่า
ใช่ครับเรามีโรงขนมเองครับ
อ๋อมีโรงขนมเองด้วย
จริงๆธุรกิจแรกของครอบครัวคือเบเกอรี่มณฑลคือทำโรงขนมโดยเฉพาะครับ
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่ชายที่บ้าน
ที่บ้านครับใช่ครับอันนี้ครับคุกกี้แล้วก็ทำเป็นของเราเองมณฑลเบเกอรี่พวกนี้ครับเราทำเองหมดเลย
อ๋อ
packaging ทำเองตอนนี้ครับห้องก็จะเป็นห้องแบบ
ดีเลยครับ
homey หน่อย
อ๋อนอกจาก outdoor ริมนาแล้วก็ใครอยากจะทานอาหารในห้องแอร์พี่ชายเขาก็มีไว้รองรับนะฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นห้องแอร์รวมแบบนี้ครับ
อ๋อเยี่ยมเลยครับพี่ชายเฉพาะในห้องนี้ได้กี่ท่านครับเนี่ย
นะครับประมาณ ห้องนี้อย่างเดียวได้ 80ครับ
กี่โต๊ะครับเนี่ย 80แล้ว
80ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรถพี่ชายดีกว่าเพราะพี่ชายเอารถมาให้เราถึงหน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับพี่ชายครับทำไมถึงเลือกเป็น
ครับ
BM Series 4 คันนี้มาสร้างเป็นรถแข่งในรุ่นของสยาม GT ครับพี่ชาย
ความชอบ BM ครับเรามองว่า BM ในเมืองไทยที่ทำแข่งเนี่ยยังมีน้อยอยู่เราก็เลยตัดสินใจกับทีมว่าเฮ้ยในเมื่อเราทำโกดังเซียงกงอยู่แล้วนะเรามี BM เยอะเราทำ BM ไปเลยดีกว่าก็เลยซื้อโครงซีรีส์4มาเพราะถ้าเกิดเรา
อ๋อ
M4 มาแข่งเนี่ยมันมี step ตายตัวอยู่แล้วงั้นเราเอาของที่เรามี
อ่า
ก็คือเป็น body ของ E93 เครื่อง 335i หนึ่งคือเข้าถึงง่าย
ครับ
เพราะหัวตัดหัวหนึ่ง 200,000กว่าบาท
ครับ
เราเอามาวางใน body นี้เราก็แค่ทำช่วงล่างใหม่
ไม่แพง ครับ
มาพยายามหาว่าเราต้องทำยังไงให้มันวิ่งได้ ซึ่งตอนนี้เราสำเร็จแล้ว แล้วจูน step บ้าน กล่องเดิม เกียร์เดิม ถ้าดู onboard รอบที่แล้วจะเห็นว่าผมยังใช้เป็น
เออใช่ผมก็งงอยู่ทำไมถึงมาใช้เกียร์ตรงมือ
อย่างนี้อยู่ ระบบ Paddle Shift ยังไม่เสร็จเลยครับ
เอาเหรออ๋อ
คันนี้ใช้เวลาสร้างจริงๆนะครับ2 เดือน
inspiration ของ body part คันนี้ คืออะไรฮะ
มันมาจาก GT4 ครับที่อ่านบอกเฮ้ยทำแล้วอ่ะมันธรรมดาไปเปล่า ได้พี่ งั้นก็เลยตัด body เลยครับ
<laughs>
เราตัดออกตัดโครงทิ้งเลย แล้วก็ซัมไฟเบอร์ขึ้นมาปิดทับอีกทีหนึ่ง
โอ้
ภายในก็ยังตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยครับเบาะที่สั่งไปก็ยังไม่มากระจกเดิมครับ
กระจกเดิม กระจกก็ยังเดิมแผงประตูก็ยังอยู่ครบ
ตามกติกาเลยครับ
มีแค่ roll bar
ใช่ครับตามกติกาเลยครับข้างใน
โอ้โหครับ
เพราะว่าที่มาตัดสินใจมาลงแข่งขันรายการ PT เนี่ยก็คือ
ครับ
1 คือมันเป็นรุ่นใหญ่
ครับ
ที่ผมคิดว่าคนไทยเข้าถึง PT เนี่ยเรามีโอกาสเปิดมากขึ้นเช่นยาง เราสามารถเลือกได้
ครับ
3 แบบ
ครับ
เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้กับรถ
ครับ
โดยการที่เราคุมงบเราเองได้
ครับครับ
เราอยากชนะเราต้องถมเพิ่มเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่กติกายังครอบคลุมอยู่ว่ามันจะมีเรื่องBOP
ครับ
ใช่ไหมครับว่าคุณต้อง
ครับ
weight น้ำหนักเท่านี้เท่านี้
ใช่
ซึ่งคันนี้ตามกติกาคือต้องตัน35ตัน3แล้วตอนนี้หนักคันนี้ตัน6ครับ
ครับ <laughs>
ซึ่งเราแบกอยู่300กิโล คิดว่าสนามหน้านี่มีลุ้นครับ
สวย สนามมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นครับมีลุ้น
จริงๆแล้วการจะเข้ามาแข่งรถแบบนี้หลายๆคนอาจจะโอ้โหคุณต้องใช้เงินแบบ10-20 ล้านหรือเปล่านู่นนี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันคือแบบ passion คุณให้เวลากับมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรแบบนี้ที่ในเรื่องของกฎกติกาที่เรามีการออกแบบไปเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างรถ
ใช่ ใช่ครับ
under กติกาใน budget ที่มันเขาเรียกว่าคุมได้อะไรอย่างเงี้ยกับ performance รถที่คุณจะได้รับในระดับแบบ
คุมได้ครับ คุมได้คุมได้
500-600 ม้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็รู้สึกว่ารายการ PT สนับสนุนทีมเล็กอย่างผมมากๆเลยนะ ที่แบบช่วยผลักดันช่วยโฆษณาให้ก็การตลาดก็ขอบคุณทาง PT ด้วยนะครับ
โอ้โหต้องยินดีครับ
เพราะว่าเราก็รายการ PT เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆ ที่อยากจะเข้ามาในวงการ
ครับพี่ชาย
ได้มีความกระตือรือร้นสัมผัสอะไรที่มันเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
อย่างรุ่น Eco อย่างเงี้ย
ครับ
นะผมว่าโอเคเลยปีนี้มาแล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่ๆสามารถจะใช้งบ
ครับพี่ ไม่ต้องเยอะมากครับ
เพียงไม่เท่าไหร่พ่อแม่สนับสนุนได้
ใช่ตรงว่าตัวซุปเองก็เคยเป็นนักแข่งมาก่อนก็ได้มีโอกาสคลุกคลีกับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถซูเปอร์คาร์อย่างเงี้ยเราก็เห็นหลายๆอย่างนั่นคือสิ่งที่เราอยากออกมาทำรายการเองว่าเราอยากที่จะทำเขาเรียกว่าแนวทางของรายการในการที่จะมี involvement กับ Thailand Motorsport ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรต่างๆได้มีโอกาสมาเขาเรียกว่าไงพัฒนาฝีมือได้มีโอกาสมาลองผิดลองถูกหรือว่า
ครับ ใช่
R&D หลายๆทีมหลายๆคันได้แบบเริ่มเฮ้ยทำ R&D ของตัวเองกับการแข่งขันในรุ่นของสยาม GT ของเราเนี่ยเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับพี่ชายก็ต้องขอบคุณพี่ชายเหมือนกันที่เข้ามาร่วมกับรายการเราในปีนี้นะครับ
ดีครับ ยินดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มารบกวนพี่ชายเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
ยินดีครับยินดี
ให้พี่ชายฝากผลงานของพี่ชายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานในการแข่งขันรถยนต์หรือในเรื่องของธุรกิจของพี่ชายนิดนึงนะครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมร่มไม้ริมนามอเตอร์สปอร์ตไว้ด้วยนะครับผมติดตามได้ที่เพจ Facebook ร่มไม้ริมนามอเตอร์สปอร์ตนะครับมีทั้ง IG Facebook TikTok ครับ PT นี้เราใช้ทีมเป็น Nexter X ร่มไม้ริมนามอเตอร์สปอร์ตครับเบอร์ 59 รุ่นสยาม GT นะครับยังไงฝากติดตามผมในการแข่งขันในอีเวนต์2ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากร้านอาหารของผมด้วยนะครับร้านร่มไม้ริมนาพุทธมณฑลสาย 5 ครับติดตามใน Facebook ได้เลยครับมีทั้งโปรโมชั่นกิจกรรมดีๆมาด้วยนะครับถ้าใครผ่านมาแถวสาย 5 ก็แวะมาได้ครับเราพร้อมรองรับต้อนรับเสมอมาทักทายได้นะผมอยู่ร้านทุกวันเลย4ร้านนะครับก็แพท่าจีนนะครับพุทธมณฑลสาย
อ่า
5 อยู่ที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับเคียงเดือนร่มไม้บ้านสวนที่อยู่วัดไร่ขิงนะครับแล้วก็มีร่มไม้ริมนาลาดหลุมแก้วแล้วก็ถ้าเกิดไปต่างประเทศก็ไปนี่นะครับร้านที่อังกฤษครับผม Reading นะครับร้าน Golden Horse ครับผมของผมอีกอันหนึ่งเหมือนกันครับ
จบกันไปแล้วนะครับในรายการ The Drivers Talk นะครับใน weekend นี้แล้วเดี๋ยวพบกันใน weekend ถัดไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ